ผู้หญิงก็มีสองมือ จะฝ่าฟัน มุ่งมั่นไม่เคย
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแว้งนะคะ เราก็จะลงพื้นที่นะคะ เพื่อมาติดตามนะคะ กลุ่มสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะ ของอำเภอแว้งนะคะ ที่จะกู้เงินนะคะ ซึ่งอยู่ที่ตำบล เอราวัณนะคะ เป็น สมาชิกของตำบลเอราวัณนะคะ ในการกู้เพื่อไปประกอบอาชีพค้าขายนะคะ ส่วนตัวนะคะดิฉันนางสาวโรจนาขุนสิงห์เป็นพัฒนาการอำเภอนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะมากับเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของอำเภอแว้งนะคะ ก็คือนางสาวมรณีอุตมานนะคะ ค่ะ วันนี้ก็เดี๋ยวจะเราจะมาสัมภาษณ์กลุ่มนะคะว่าในการกู้เงินครั้งนี้นะคะเขาจะเอาไปดำเนินการยังไงนะคะ เดี๋ยวก็ขอให้ทางเจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการต่อไปสวัสดีค่ะกลุ่ม
ได้แนะนำตัวเองก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวรดิยะมาแหงค่ะเป็นประธานกลุ่มนะคะ
ดังๆหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ นางเรือนมาสมานค่ะ ไม่ทราบว่ากลุ่มได้ดำเนินการตั้งแต่ปีไหนคะ
ทางร้านได้จัดตั้งสิบปีแล้วค่ะปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
มีวัตถุประสงค์อะไร
จะเพิ่มสินค้าค่ะสินค้าในร้าน
อ๋อจะนำเงินมา ในการกู้ครั้งนี้กู้ ในยอดเงินจำนวนเท่าไหร่คะ สองแสนบาทนะคะก็ เวลาเราดำเนินกิจการเนี่ยขายดีไหมคะลองมา
ตอนนี้ก็คือ
ไม่
ค่าแรง ลูกค้าก็เริ่ม
แล้วก็เดี๋ยวก็จะใช่เมืองรายอเนาะ ใช่ ด้วยก็จะเป็นลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะคะกำไรผลกำไรผลกำไรที่จะสามารถ พัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิกเนี่ย มีผลกำไรต่อเดือนประมาณเท่าไหร่
ประมาณ สามหมื่น
อ๋อประมาณสองสาม
ค่าเช่า
หักค่าเช่าค่าใช้จ่ายค่าสินค้าก็จะเหลือเงินประมาณสองสามสองหมื่นถึงสามหมื่นเนาะโอเคก็ไม่น่าจะมีปัญหาในการส่งใช้เงินแต่ละแต่ละเดือนใช่ไหมคะนะคะอ่า
สองประมาณค่ะ นอกจากดำเนินกิจการการขาย แล้วก็มีงานอื่นเสริมไหมคะ
จะมีไปขายนอกสถานที่
อ๋อ
ตลาดนัดตามถนนคนเดินอะไร
อ๋อเราก็จะไปขายที่ตลาดนัดแล้วก็ถนนคนเดิน
ตามงาน
แล้วนะคะว่าถ้ากู้เงินของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเนี่ยก็จะสามารถดำเนินการตามวัตถุประสงค์ที่ขอกู้ได้นะคะแล้วก็มี เงินที่สามารถจะมาผ่อนชำระในแต่ละงวดได้นะคะก็ ฝากทางคณะกรรมการ พิจารณานะคะว่ากลุ่มนี้นะคะก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่จะนำเงินแล้วก็ดำเนินการตามวัตถุประสงค์ได้ก็ในวันนี้นะคะสำนักงานพัฒนาชุมชนก็เราได้ลงมา ตรวจขั้นที่หนึ่งแล้วนะคะคัดกรองแล้วว่ากลุ่มนี้น่าจะเป็นกลุ่มที่สามารถกู้และก็ต่อยอดกิจการได้นะคะก็วันนี้ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะทางสมาชิกที่ ได้ยื่นกู้นะคะยื่นกู้กับเงินทุนหมุนเวียนของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะก็เดี๋ยวจะได้ผลยังไงเราจะเข้า ในที่ประชุมอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็จะแจ้งผลให้ทางกลุ่มทราบนะคะก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ